รบกวนชมให้ถูกใจก่อนนะคะ ทางช่องไม่รับประกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 400 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหน รีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็ได้พระเก็บพระบ้านมาใหม่นะคะ มากมายค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญล้อแม็กเนื้อเงินหลวงพ่อแพร หลังพระประธานพร วัดพิกุล รุ่นไตรมาสปลุกเสก3 เดือน ปี 2538 เนื้อเงิน เหรียญใหญ่ตอกโค้ด สภาพสวย สวยเดิมนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะสำหรับองค์นี้ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ด้านหลังเป็นรูปพระประธานพรนะคะ สวยค่ะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรนะคะ น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญล้อแม็กเนื้อเงินหลวงพ่อแพรนะคะ สวยเดิม เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 550 ค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อผินวัดเกาะแก้ว จังหวัดชลบุรี อายุ 85 ปี ปี 2539 สภาพสวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะ สวยมากค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อผินวัดเกาะแก้วจังหวัดชลบุรีนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 400 ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินรุ่นอุดมราภพระครูสุทธิศิลคุณ วัดประสิทธิเวชปี 2538 สภาพสวยเดิมนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญจักรนะคะ สวยมากเลยนะคะ รูปแบบก็สวยนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ เดิมๆค่ะ สวยมากนะคะ ผิววิ้งนะคะค่ะสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะคะพระครูสุทธิศิลคุณนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตงเนื้อเงินลงถมหลวงพ่อโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2509 สภาพสวยสวยเดิมนะคะสวยมากค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ เป็นเนื้อเงินลงถมด้านหน้านะคะสวยมากนะคะสภาพสวยมากจริงๆนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะค่ะสำหรับเหรียญเม็ดแตงนะคะเนื้อเงินลงถมหลวงพ่อโสธรนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่750ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นแหวนพิรอดหัวตะกร้อหลวงพ่อสายวัดท้องคุ้งจังหวัดอ่างทองเนื้อทองเหลืองสภาพสวยสภาพสวยนะคะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะสำหรับแหวนหลวงพ่อสายนะคะ สวยเดิมนะคะเก่ามากค่ะ ค่ะสำหรับแหวนหลวงพ่อสายนะคะ สภาพสวยนะคะวงนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันพิมพ์3ชั้นหลังยันนูนหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพสวย องค์นี้ก็เก่ามากด้วยนะคะ พระเก่าพระเก็บเลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับพระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันนะคะพิมพ์3ชั้นหลังยันนูหลวงพ่อกวยนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่550ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นตลับสีผึ้งมหาเสน่ห์ก้นเลข1หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพสวยสภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าใช้ค่ะ นี่ค่ะเอกลักษณ์ของเขานะคะก็จะเป็นก้นเลข1นะคะค้าขายร่ำรวยนะคะ ค่ะสำหรับตลับสีผึ้งหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะสภาพเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์ขอบกระด้งหลวงปู่นาควัดระฆังสร้างปี 2595 เนื้อผงเก่าจัดสภาพสวย สภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ถ้าท่านใดนะคะชอบเก็บชอบสะสมพระสมเด็จนะคะ เก่าๆก็จัดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เก่ามากนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะ พิมพ์ขอบกระด้งหลวงปู่นาคสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก สภาพสวย สภาพสวยเดิมนะคะ ถึงจะเป็นพระเนื้อผงนะคะ แต่พระสวยพระเดิมค่ะ เจ้าของเดิมเก็บไว้อย่างดีเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อจงนะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระไพลีพินาศยสสครบ7รอบเนื้อโลหะ ผสมปลุกเสกเดี่ยววัดบวรนิเวศ กรุงเทพ กล่องเดิมๆสภาพสวย สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สภาพสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้เป็นเนื้อโลหะผสมนะคะปลุกเสกเดียวนะคะ วัดบวรนิเวศนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆสวยมากค่ะ ค่ะสำหรับพระไพลีพินาศนะคะยสสครบ7รอบเนื้อโลหะผสมนะคะ สภาพสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อลงยาพ่อท่านไข่วัดลำนาว รุ่นพินัยกรรม100 ปี ปี 2555 กล่องเดิมๆ สวยมาก น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะ ลงยาได้สวยนะคะ รูปแบบก็สวยมากเลยนะคะ สวยจริงนะคะ สวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ แบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยจริงๆนะคะ ถ้าท่านใดรับไปรับรองไม่ผิดหวังเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหล่อลงยาพ่อท่านไข่วัดลำนาวนะคะ สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งสะดุ้งกับเนื้อโลหะวัดช้าง จังหวัดนครนายก ปี 2557 ตอกโค้ดใต้ฐานกล่องเดิมๆ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะ ศิลปะก็สวยนะคะสำหรับพระกิ่งองค์นี้นะคะ น่าใช้น่าบูชานะคะ พร้อมกล่องเดิมๆนะคะ ตอกโค้ดใต้ฐานนะคะ ค่ะกิ่งดังกังวานนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะค่ะสำหรับพระกิ่งสะดุ้งกลับนะคะวัดช้างจังหวัดนครนายกนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่ององค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำรุ่นซื้อที่ดินถวายวัดปากน้ำกรุงเทพปี 2536 เนื้อนวะโลหะตอกโคดกล่องเดิมๆสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะองค์นี้เป็นเนื้อนวะนะคะ สวยมากนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นะคะ ขึ้นชื่อว่าพระวัดปากน้ำนะคะน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะรุ่นซื้อที่ดินนะคะสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นผ้ายันชายจีวรหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะเห็นไหมคะสวยมากสวยเดิมเลยนะคะ พันมายังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยนะคะสวยจริงค่ะเก่านะคะ เห็นไหมคะ ค่ะสำหรับผ้ายันชายจีวรหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะคะจังหวัดนครปฐมสภาพสวยสภาพเดิมชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินวัดไพพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษทำบุญครบ50วันปี 2543 ซองเดิมๆสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะ ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะเห็นไหมคะด้านหลังก็จะมีบอกนะคะมหาทานขวัญถุงที่ระลึกบำเพ็ญกุศลนะคะวันพศวันที่นะคะวัดแล้วก็ จังหวัดศรีสะเกษนะคะสภาพสวยซองเดิมๆเลยนะคะ เห็นไหมคะมีทั้งจีวรแล้วก็เหรียญของหลวงปู่สวงนะคะค่ะสำหรับรูปหลวงปู่สวงนะคะเทวดาเล่นดินนะคะซองเดิมๆสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นประคำสีดำ108 เมตรหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรีสภาพเดิมๆสวยมากน่าเก็บน่าใช้ค่ะสวยเดิมนะคะนี่ค่ะพระบ้านๆพระเก็บพระสะสมจริงๆนะคะสภาพก็เดิมๆเลยนะคะเห็นไหมคะ กระดาษยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะนี่ค่ะ เก่าเดิมนะคะ สำหรับเส้นนี้นะคะประคำ108ก็เม็ดใหญ่เส้นใหญ่นะคะสวมคอได้สบายมากเลยนะคะ เส้นใหญ่ยาวมากเลยนะคะ สวยสมบูรณ์นะคะสภาพก็ความใหม่ก็ 100% เลยนะคะเพราะว่าไม่ได้ใช้เลยนะคะสำหรับเส้นนี้กระดาษเดิมๆค่ะค่ะสำหรับพระประคำนะคะ108เม็ดสีดำหลวงพ่ออุตตมะนะคะเส้นนี้นะคะสวยมากก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงหลังรูปเหมือนหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์ปี 2533 สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยมากเลยนะคะด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อจ้อยนะคะ พระไม่มีชำรุดนะคะไม่มีหักไม่มีบิ่นเลยนะคะสวยเดิมค่ะเห็นไหมคะ น่าใช้น่าบูชานะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จหลวงพ่อจ้อยนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาพังพระกาเนื้อผงรุ่น700ปีศรีวิชัยปลุกเสกวัดมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2549 สภาพสวย สวยจริงนะคะสำหรับองค์นี้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ก็จะมีบริเวณขอบเล็กน้อยนะคะจะเป็นร่องรอยเดิมของเขามาเลยนะคะเดิมๆเลยนะคะไม่ได้ซ่อมใหม่นะคะเป็นรอยเดิมๆของเขามาแต่เดิมเลยนะคะแต่พระสวยนะคะเนื้อสวยมากเลยนะคะ เป็นเนื้อออกเหลืองอ่อนๆนะคะเห็นไหมคะ สวยนะคะ รูปแบบสวยศิลปะสวยค่ะ ค่ะสำหรับพระปิดตาพังพระการนะคะเนื้อผงรุ่น700ปีศรีวิชัยนะคะพระสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ถ้าท่านใดนะคะชมภาพแล้วไม่ชัดนะคะ เพิ่มเพื่อนเพิ่มลายนะคะขอภาพชัดๆได้เลยนะคะจะมุมไหนก็จัดให้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูองค์ต่อไปกันดีกว่าค่ะองค์ต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะหลักเมือง ปัตตานีปี 2550 ปลุกเสกวัดช้างให้เนื้อฝาบาทต่อโค้ดหมายเลขด้านหน้ากล่องเดิมๆสวยเดิมนะคะวันนี้ก็จัดมาถึง2องค์นะคะสวยทั้ง2องค์เลยนะคะสวยมากสวยจริงนะคะเป็นแบบเดิมๆเลยนะคะพร้อมกล่องเดี๋ยวเรามาชมพระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเป็นเนื้อฝาบาทนะคะสวยค่ะ องค์แรกนะคะรูปแบบสวยมากเลยนะคะ ตอกหมายเลขทุกเหรียญนะคะ เห็นไหมคะสวยมากเลยผิววิ้งนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ อีกเหรียญก็สวยนะคะสภาพเดียวกันเลยนะคะตอกหมายเลขนะคะ เห็นไหมคะตอกโค้ดหมายเลขด้านหน้าค่ะ สวยวิ้งนะคะ สวยทั้งคู่นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญนะคะหลวงปู่ทวดหลังจตุคามรามเทพนะคะ รุ่นบูรณะหลักเมืองปัตตานีนะคะสภาพสวยเนื้อฝาบาทนะคะก็จะอยู่ที่องค์ละ250ค่ะพร้อมกล่องเดิมๆนะคะถ้าท่านใดนะคะรับ2องค์จะอยู่ที่500นะคะสวยมากเลยนะคะรักพี่เสียดายน้อยก็จัดไปทั้งคู่เลยนะคะ2องค์นะคะเก็บไว้สวยๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะเมื่อกี้ว่าสวยแล้วนะคะองค์นี้นะคะสวยมากกว่าเดิมนะคะก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะหลักเมืองปัตตานีปี 2550 ปลุกเสกวัดช้างให้ เนื้อเงินนะคะต่อโค้ดหมายเลข 2881 ด้านหน้าสภาพสวยกล่องเดิมนะคะสวยมากเลยนะคะองค์นี้เป็นกล่องกำมะหยี่นะคะเป็นเนื้อเงินนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะก็จะมีชื่อจังหวัดแล้วก็พิธีรุ่นบอกอยู่ด้านในกล่องนะคะสวยมากสวยเดิมเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะหายากนะคะเพราะว่าเป็นพระบ้านๆพระเก็บพระสะสมนะคะพอดีไปเหมาได้มานะคะก็นำมาฝากกันนะคะเหรียญสวยๆเดิมๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆนะคะ สวยจริงนะคะเป็นเนื้อเงินนะคะสำหรับเหรียญนี้เห็นไหมคะรูปแบบเขาสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่เหรียญเดียวนะคะ สวยจริงนะคะสำหรับเนื้อเงินเหรียญนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ หลังจตุคามรามเทพเนื้อเงินรุ่นบูรณะหลักเมืองปัตตานีนะคะปลุกเสกวัดช้างให้ต่อโค้ดหมายเลขด้านหน้าสภาพสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,200 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นเสาห้าปี 2537 เนื้อว่านปลุกเสกพิธีใหญ่กล่องเดิม สภาพสวย เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเป็นเนื้อว่านนะคะ สวยมากเลยนะคะ สภาพก็เดิมๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยจริงนะคะ สวยสมบูรณ์มากเลยนะคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นเสาห้านะคะ เนื้อว่านปลุกเสกพิธีใหญ่กล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์พรสิทธิ์วัด สว่างอารมณ์ จังหวัดเชียงใหม่เนื้อตะกั่วต่อโค้ดหมายเลขกล่องเดิมๆสภาพสวย สวยเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะ ใหญ่กว่าเหรียญทั่วไปนะคะ แต่ศิลปะสวยมากเลยนะคะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ องค์นี้ก็ไม่ค่อยจะได้เห็นนะคะ เป็นพระเก็บพระบ้านๆนะคะ เหมาได้มานะคะ สวยมากเลยนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์พรสิทธิ์วัดสว่างอารมณ์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เนื้อตะกั่วตอกโค้ดหมายเลขกล่องเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆกล่องเดิมแบบนี้ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ ชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ